ห้าสี่สามสองอ่ะวันนี้ค่ะ
ไปค่ะบิวกิ้นค่ะ
เปิดตัวแล้วค่ะ BillkinSpace
ครับก็ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ บิวกิ้น Space นะครับผมอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นหนึ่งนะครับผมก็เป็นที่ที่จริงๆแล้วเราก็ อ่าทาง Billkin Entertainment เนี่ย X กับทาง Sculpture นะครับผมเปิดเป็นเหมือนเป็นเป็น experience zone นะครับที่เหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยมาได้มาเดินดูได้มาถ่ายรูป แล้วก็มีอ่าตู้ถ่ายรูปเป็นเหมือนเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็จะมีห้องสองธีมนะครับก็จะมี Re- อ่า Relics Random Room นะครับก็จะเป็นตู้ถ่ายรูปแบบหนึ่งที่มันก็จะมีเหมือนเนื้อเพลง แล้วก็จะมีกิมมิคของมันนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Golden Hours Room นะครับก็จะเป็นห้องที่อ่าเป็นธีมเดียวกับแฟนมีตนะครับผมเรื่องของการจัดแสงและจัดม่าน
เอออ่ะทำไมถึงอยากเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ทำไมถึงอยากเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ก็จริงๆก็รู้สึกว่าพอเราอ่าเริ่มทำบริษัททำเพลง แล้วก็กำลังจะมีแฟนมีตอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วอยากจะเหมือนกับว่าเพิ่ม experience อยากจะมาเจอทุกคนอยากให้ทุกคนเหมือนกับว่า
ไอชิตค่ะ
ได้ได้ได้มาสนุกได้มาเหมือนกับว่าได้ได้มามีประสบการณ์ร่วมกันที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าคุยกันกับทางพี่ๆอะไรเงี้ยรวมถึงว่ากับทาง Sculpture ก็เลยคิดคิดเป็นไอเดียของการเปิด space นี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้เหมือนกับว่าได้มาอยู่ในที่ที่เป็นที่ที่เราอยากจะจัดสรรขึ้นมา อยากให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าแฟนๆมาก็เหมือนได้มาเจอเราที่นี่หรือเปล่า
ก็เราเราก็จะน่าจะแวะมาดูบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมใช่
ออกแบบดีไซน์เองเลยไหมคะ
มัน
ก็อ่าเป็นทาง Sculpture lead มาให้ แล้วก็มีการคุยกัน แล้วก็มีการเหมือนอ่าโยนไอเดียกันคอมเมนต์กันอะไรเงี้ยครับก็เรื่องของ detail ทีม Billkin Entertainment ด้วยทีม Sculpture ด้วยก็ร่วม craft ขึ้นมาจนจนเป็น Billkin Space ครับ
อืมพอได้เห็นแล้วถูกใจไหมคะ
ชอบมากครับจริงๆได้เห็นตั้งแต่ตอนที่มันเป็นแบบอะไรเงี้ยทั้งแบบไฟหรือว่าเนี่ยต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบมันมันมันเท่แล้วมันก็แบบได้เป็นเหมือนที่เราอยากจะให้มันเป็นเลยแล้วก็สวยครับผมชอบครับ
อย่างนี้จะอยู่นานขนาดไหนคะหรือว่าอยู่แบบ
ก็จริงๆขึ้นขึ้นอยู่กับ หลาย ๆ อย่างเลยครับ จริง ๆ ยังยังไม่ยังไม่ได้คิดว่าจะแบบจะจะอยู่ถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าอ่ะอีกสามวันไม่มีใครมาเลยก็เดี๋ยวเราก็ปิดได้เลยครับ เราปิดได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าคนยังมาอยู่เราก็รู้สึกว่าพอเราทำแล้วคนคนชอบอะไรเงี้ยเราก็ enjoy ที่เราจะเหมือนกับว่าคิดทำอะไรใหม่ ๆ ปรับเอ้ยเอาอันนี้ออกเสริมอันนี้ใหม่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพอเอ่อในอนาคตเราปล่อยเพลงใหม่ มันก็จะมีอะไรให้เรามาเล่นให้เรามาทำให้เรามาแบบลองสร้างพื้นที่พื้นที่นี้ให้มันสนุกขึ้นไปอีกด้วยอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่ามาแล้วมาซ้ำได้
มาแล้วมาซ้ำได้เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีอาจจะมีเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ทันเปลี่ยนไม่มีใครมาก็ปิดก่อนได้เลยครับ
เออ
อ่ะแต่วันนี้แฟนคลับแน่นเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อย่าลืมเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ
ที่ถามนิดนึงพูดถึงโทนสีเลือกเป็นสีเหลืองกับสีทองเพราะว่า
ก็จริง ๆ หลัก ๆ ก็เป็นเป็น เป็นธีมของศิลปินด้วยหนึ่งนะครับหมายความว่าเราตั้งแต่เราอ่าทำอยู่ที่ค่ายอะไรเงี้ยออกมาเรารู้สึกว่าเราเราชอบโทนสีส้มโทนอะไรอย่างเงี้ยครับบวกกับอ่าพอเรามาทำแฟนมีตที่เป็นธีมของ Golden Hours อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการไล่เฉดของแสงโทนนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะเกาะอ่าธีมธีมเนี้ยเข้ามาทำในพื้นที่นี้ด้วยครับ
ให้บิวกิ้นฝากหน่อย
ตัวเนื้อเพลงเหรอคะมีความหมายอะไรไหม
อะไรนะครับ
เนื้อเพลงที่เลือกมาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็ก็เป็นท่อนฮุกนะครับ ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับแต่ถ้ามีเพลงใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนท่อนไปเรื่อยๆแต่ก็อย่างที่บอกถ้าไม่มีใครมาก็ท่อนนี้ก็ไปได้เลยครับไปได้เลย อาทิตย์หน้าผมก็ไปติดห้องนอนได้เลยครับ
อ่าพูดพูดขนาดนี้ให้ชวนแฟนๆดีกว่ามาดีกว่าจะอยู่นานๆ
อ่ะเชิญชวนแล้วค่ะ เชิญชวนค่ะ
ครับก็ถ้าใครว่างๆหรือว่าเดินผ่านมาเล่นสยามนะครับก็
เนาะ
เดินเข้ามาดูได้นะครับผมไม่ไม่ไม่ต้องซื้อบัตรนะครับผมเดินเข้ามาดูได้เลยครับมาถ่ายรูปได้แบบตามสบายเลยนะครับผมก็เดี๋ยวก็จริงๆเราก็มีคุยกันว่าเราจะทำนั่นทำนี่เติมนั่นเติมนี่ระหว่างทางอยู่เรื่อยๆเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาถ่ายตู้ถ่ายรูปสองอันนี้ก็ได้เลยครับผมได้เลยครับยินดีมากๆครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมกินมาบุกมาด้วยตัวเองเลยมีปะ
ก็ก็จริงๆมีคุยกับทางสารแนอยู่ด้วยครับ ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น ก็มีคิดมีคิดบ้างเพราะแต่ว่าน่าจะเดินมาดูบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันก็ อยากจะแบบอยากเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากมาแล้วเราอยากจะสนุกอยากจะอยู่ในมูดที่เรารู้สึกว่าเป็นพื้นที่ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่ไหนเริ่มเมื่อไหร่ เริ่มเมื่อไหร่
เริ่ม
อะไรนะครับคุณบีคุณบีว่าไงนะฮะ
เริ่มเมื่อไหร่
ดีที่ไหนเริ่มเมื่อไหร่
อ๋อ ก็อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผมเปิดวันที่สามกันยายนนี้นะครับผมมีตู้ถ่ายรูปเลยเลย ครับ
โอเค
อ่ะถามถึง Summer Sonic บ้างค่ะเป็นไงบ้างคะกลับ
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
มาแล้ว
กลับมาจากญี่ปุ่น
โหดีมากดีมากดีใจมากดีใจมากแล้วก็เรารู้สึกว่า เออเราเราไม่เคยไปไป perform นอกประเทศมาก่อนแบบจริงจังอะไรเงี้ยครับก็พอเราได้ไปแล้วก็ เจอได้เจอเป็นแฟนๆที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเขาก็มีส่ง ดี เอ็ม มาหรือว่าพิมพ์อะไรมาเราก็ตื่นเต้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับว่าที่จริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอไปถึงเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราได้รับการต้อนรับอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วมีมีคนที่ฟังเพลงเราอยู่ที่นั่นจริงๆมีคนแบบตามมาดูที่ Summer Sonic มีคนซื้อบัตรมาดูที่ Summer Sonic Extra อะไรเงี้ยเราก็ มันเหมือนเราเราดีใจแบบบอกบอกไม่ถูกเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า happy มากๆแล้วก็แฟนๆที่นู่นแบบน่ารักมากครับ
อืม
อย่างก่อนขึ้นเวทีตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะ
อืม
เหมือนพอไปอยู่ใน music festival ที่ก็มีศิลปินแบบระดับโลกเยอะอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่เราเดินอยู่หลังเวทีเจอคนนั้นคนนี้เราก็แบบ โอ้โหตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนเราเราพอเราได้ไปดูโชว์ของคนอื่นแล้วทุกคนแบบเต็มที่มากทุกคนแบบทำโชว์ดีมากอะไรเงี้ยเราก็ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ
อืม
ตอนที่อยู่บนเวทีอะกินภาพที่มองลงมาเป็นความทรงจำแบบไหนสำหรับเรา
เหรอคือจริงๆอ่ะแฟนแฟนๆชาวญี่ปุ่นเขาก็จะมีวัฒนธรรมในการฟังเพลงของเขาอะไรเงี้ยคือเขาก็จะไม่ไม่ได้ร้องตามหรือว่าไม่ได้แบบส่งเสียงอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเขาเขาก็จะสื่อสารผ่านทางอื่นเรื่องของอ่ะการแบบชูมือหรือว่าการที่เขาแบบมองหน้าเราหรือหรือแม้กระทั่งแบบบางคนแบบดูแล้วเขาก็แบบร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจเราแบบรู้สึกว่าเขาก็ enjoy ในรูปแบบในวิธีการของเขาอะไรเงี้ยครับ
เออไอ้ที่ตอนแรกตกใจไหมบอกไม่มีเสียงกรี๊ดไม่มีอะไรให้ได้ยิน
ก็ก็งงนิดนึงครับก็งงนิดนึงออกไปแล้วก็เราก็แบบเฮ้ยฮัลโหล Summer Sonic แล้วก็กริบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็แบบเหมือนกับว่าพอพอลงมาใช่ก็ได้รู้ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเป็นไงบ้างครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันแฟนๆให้กำลังใจแน่น
ก็ขอบคุณขอบคุณมากครับทั้งแฟนๆที่ที่ญี่ปุ่นด้วยและแฟนๆแบบต่างประเทศที่ตามมาดูด้วยรวมถึงเอาแฟนๆชาวไทยที่ไปแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกอีกก้าวหนึ่งของเราเหมือนกันที่เรามีโอกาสได้ไปทำอะไรที่เราเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีโอกาสได้ไปทำเลยพอได้ทำก็ ดีใจมีความสุขมากครับเราก็รู้สึกว่าอยากทำอีกอยากจะแบบพัฒนาอยากอยากทำอะไรที่มันกว้างขึ้นไปอีกใหญ่ขึ้นไปอีกเลยครับ
อ่ะเห็น อ่ะเห็นเอาเพลงไปแปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับก็จะมีมี part ของโชว์ที่จริงๆแล้วเราก็มีการอ่าทำ ทำอ่าเนื้อของเพลงกีดกันอะไรเงี้ยใน hook สุดท้ายให้มันเป็นเพลงเป็นเนื้อภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคิดลายประสานทำอะไรใหม่กับพีพีด้วยอะไรเงี้ยครับก็ ก็ดีที่แฟนๆแบบชอบครับ
อ่ะเห็นเห็นมีตามไปดูโปรเจกต์ต่างๆด้วย
ใช่ครับก็มีแฟนๆแบบทำทำแบบรถอ่ารถเหมือนป้ายติดรถให้แล้วก็แบบซื้อพวกเหมือนอ่าดิจิตอลบิลบอร์ดอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ตามไปดูก็
บิลบอร์ด
ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะมีหน้าไปอยู่บนแบบบิลบอร์ดที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่เด็กๆไปแล้วก็ชอบมากอะไรเงี้ยครับ
ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้มันแบบมันมองเหมือนเรามองแล้วก็แบบยิ้มอะไรเงี้ยคนข้างๆก็มองว่าเฮ้ยเป็นใครวะเนี่ยแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ฝันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีดีมีความสุขครับมันแบบ ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสแบบได้ได้มา ได้มาเจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
เออเรียกว่าโตเกียวแตกไหมฮะ
โอ้ไม่แตกแล้วครับ ก็ <laughs> ก็ใช้ชีวิตกันแบบปกติอะไรเงี้ยก็ ก็ดีใจดีใจมากกว่าที่คนตามมาดูครับ
เหมือนวันที่เราขึ้นเราเห็นแฮชแท็กไหมว่าแบบติดเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีตามดูเพราะว่ามีมีพี่ๆในทีมเขาก็จะคอยอัปเดตเราตลอดเรื่องอ่า feedback ของของงาน feedback ของการแบบไปไป
อ่า
press ที่นู่นอะไรเงี้ยครับ
อย่างนอกจากไปงานเราได้ไปพักผ่อนเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่ก็เสร็จแล้วเราก็ ญี่ปุ่นอ่าไม่ได้ไปมาสักพักหนึ่งก็เลยถือโอกาสอยู่ต่ออีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างคะถือว่าได้พักไหมครั้งนี้
ก็ได้พักนะครับดีใจได้ไปดิสนีย์แลนด์นะครับผม ดีใจ <laughs> ดีใจ
ไม่ได้ไปนาน
ไม่ได้ไปนานแล้วผมชอบผมชอบดิสนีย์แลนด์มากเลยแล้วก็แบบได้แบบไปเดินกินเดินเที่ยวพอเราแบบพอเราโตขึ้นเราก็มีที่หลายๆที่ที่เราอยากจะไปมากขึ้นด้วยนะเราก็มีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่ะติดใจมากกับทัวร์ต่างประเทศ
อะไรนะครับ
ติดใจไหมเออ
ก็ชอบชอบนะหมายความว่าจริงๆแล้วที่ที่ไหนที่มีคนรอดูเราเราก็อยากจะไปทุกๆที่ครับเรารู้สึกว่าเราอยากจะ ไปไปขอบคุณมากกว่าที่จริงๆแล้วเขาก็ ติดตามเราแบบอ่าชอบงานเราแบบให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็อยากจะไปไปเจออยากจะไปขอบคุณอยากจะไปไปร้องให้เขาฟังแบบทุกๆที่อยู่แล้ว
เออจริงมีติดต่อมาเยอะไหมคะกับงานต่างประเทศ
ปีนี้ plan ไปไหนอีกไหมคะ
ก็มีมีบ้างครับมีมีอยู่บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วก็ด้วยด้วยเรื่องโควิดด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้อ่าบางประเทศก็ยังยังไปไม่ได้หรือว่า บางประเทศก็ยัง ยังไม่มีติดต่อมาหรืออะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างก็จริงๆแล้วก็มีนอกจากอันนี้ก็มีมีมีเข้ามาแล้วก็มีคุยกับทางทีมอยู่ตลอดเลยครับมีป้าบีป้าบีครับ
มีที่ไหนบ้างที่ติดต่อเข้ามาประเทศไหนบ้าง พอแบบ
ก็จะมีมีมีใกล้ๆนี่ก็มีหรือไกลๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลากหลายรูปแบบงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีมีหลากหลายมีไปขึ้นงานเขาหรือให้เราไปโค้ชงานอะไรเงี้ยก็ก็มีมีหลายแบบครับผมใช่ครับ
มีมีโอกาสมีโอกาสได้ไปไหมคะ
ก็คิดคิดว่าอยากอยากจะมีโอกาสได้ไปดีกว่าอะไรเงี้ยถ้าถ้าถ้ามีโอกาสได้ไปก็ไปแน่นอนครับไปแน่นอนอยากไปครับ
เออไอ้จริงรู้สึกไงที่คิวฮอตทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
โอ้ยเดือนนี้เริ่มว่างนะครับ
อ่าเอาเลยขายหน่อยขายหน่อย
เนี่ยกลับมาก็สองวันนี้วันนี้ทำงานวันแรกเลยเนี่ย
เออขายหน่อย
ยังรับได้อีก
โอ้ย บิวกิ้น เอนเตอร์เทนเมนต์ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ครับทำได้ทุกอย่างครับ
เออ
ที่เราทำได้นะ
เอออาฝากถึงแฟนๆและกันต่างประเทศด้วยที่แบบว่าติดต่อเข้ามาแล้วถ้ามีโอกาสจะได้ไปเจอกัน
ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆก่อนเลยที่เอ่อชื่นชอบติดตามแล้วก็เหมือนกับว่าให้คุณค่ากับงานที่เราตั้งใจนำเสนอมุมมองทัศนคติของเราอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับอยากจะไปเจออยากจะไปขอบคุณอยากจะไปทักทายทุกๆคนต่อหน้าอยากจะไปแบบมองตาใกล้ๆขอบคุณจริงๆนะครับแบบถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมก็ก็อยากอยากไปทุกๆที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แต่ว่าในอนาคตด้วยเรื่องของโอกาสหรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆก็เดี๋ยวว่ากันแล้วก็เดี๋ยวก็ทีมงานทุกคนก็เต็มที่อยู่แล้วครับผม
แอบแซวนิดนึงชุดบนเวทีของพีพี
ครับ
แหวกมาก
ฮะก็
เรามีความคิดเห็นยังไงกับชุดนี้คะ
ก็ ก็เป็นความชอบของเขาครับเป็นความชอบเขาเขาก็เลือกเรื่องเรื่องชุดอะไรเงี้ยพีพีเขาก็จะเหมือน
เออ
lead lead อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาก็จะแบบชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยก็ดีครับดีดีที่เห็นเขาได้ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วเขาก็มั่นใจแล้วเขาก็ทำมันออกมาได้ดีครับ
เออรู้สึกไงกับความแซ่บขึ้นเรื่อย
อย่างพูดนะคะ
ก็ มันก็คงเป็นตัวตนของเขาที่ <laughs> ที่พัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าเติบโตไปเรื่อยเขาก็คงแบบมีมีหลาย ๆ พื้นที่ที่เขาอยากจะไป explore มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจที่เขาเห็นเห็นเขามั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะจริงๆตั้งแต่เราเจอกันแรกๆอะไรเงี้ยแล้วเราเคยคุยกับเขาในก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็มีมีมีความกลัวหลายๆอย่างมีความกังวลหลายๆอย่างในวันนี้ที่เราเห็นเขาเติบโตขึ้นเขาเก่งขึ้นเขามั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สนับสนุนครับ
ๆเออ เออแต่ว่าเขาแซ่บไหมคะ
เขาก็แซบอยู่แล้วครับ ก็แซบแซบตลอดเวลาอยู่แล้วเหมือนผู้จัดการเขาครับ
ไอ้จริงๆแต่ละชุดที่เขาใส่เราตกใจไหม
อ่ะแล้วอย่างกินกินเติบโตยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เราตกแต่ละชุดที่เขาใส่เราตกใจไหม
ก็จริงๆเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาส่งรูป fitting อะไรเงี้ยก็อืมก็ดีครับก็รู้สึกว่า เรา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 ดีใจมากกว่าที่เราเห็นเขาแบบมั่นใจเห็นเขาแบบอ่ามีมีได้ได้คิดได้ทำในอย่างที่เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าทุกทุกทุกคนหมายความว่าแฟนๆทุกๆคนทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยทุกคนก็สนับสนุนให้เขาทำในแบบที่เขามั่นใจแล้วก็มัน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 เป็นตัวตนเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
มีช่วยเลือกช่วยสกรีนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เออแบบว่าจะขึ้นคู่กันเนาะ
โอ้ไม่ไม่เลยครับ <laughs> ไม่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  ไม่คือถ้าเขาเขาชอบอะไรเขามั่นใจอะไรเราก็สนับสนุนอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าหมายว่าเราก็ คอมเมนต์ในงานของเราเนี่ยผมว่าเรื่องเรื่องชุดมันเป็นเรื่องแบบตัวตนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรื่องงานเพลงอะไรเงี้ยเราก็มีช่วยคุยกันตลอด
เออ อย่างหลายคนแซวว่าเราจะแซ่บบ้างไหมคะตามเขา
อะไรนะฮะ
เออ
<laughs> ไม่ไม่เราแบบเราแบบมาแบบคนละทางกันเราแบบทางนิ่งๆนิ่งๆครับน้อย
พี่ค่ะถามอีกเรื่องหนึ่งมิดเดียว
พูดถึง fan meeting เอ่อที่จะถึงนี้หน่อยค่ะ
แฟนมีตเดี่ยวเป็นไงบ้าง
ๆครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นอีกงานที่แบบใกล้มากๆอะไรเงี้ยหลังจาก Summer Sonic อะไรเงี้ยก็อีก ประมาณเดือนนึงเนาะวันที่แปดเลยก็เตรียมตัวเต็มที่เพราะจริงๆงานนี้เราก็ไม่ได้มี พีพีมาช่วยด้วยอะไรเงี้ยหมายความว่าเราเราต้อง lead งานนี้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยกับกับทีมทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวเต็มที่แล้วก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะทำให้เรา ได้ลองทำอะไรที่ที่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนอยากอยากจะเก่งขึ้นอยากจะมีพัฒนาการอะไรเงี้ยอยากจะทำโชว์ให้มันแบบ ที่มันพิเศษให้คนแบบรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการแบบสละเวลาเสียเงินมาดูอะไรเงี้ยผมก็ก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็จริงๆ โฟลว์ทุกอย่างก็ก็นิ่งนิ่งแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการซ้อมแล้วครับ
จริงๆเครียดว่าพอมาอยู่เหลือคนเดียวแล้วหลายคนคาดหวังว่าจะต้องมีความพิเศษเกิดขึ้น
ก็ก็กดดันเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็จะมีมีพีพีอยู่ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ใช้เดี่ยวใช้เดี่ยวอะไรเงี้ย ก็ ก็คิดว่าเราเราก็คงแต่แต่ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะพอพอตัวเราทำงานหรือตัวพีพีทำงานหรือว่าเวลาเรามาอยู่ด้วยกันอ่ะผมว่ามันมันเป็นมันเป็นเคมีคนละแบบแล้วมันเป็นมันเป็นมันเป็น อ่าความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าในใน part ของการที่เราจะต้องมาทำงานคนเดียวเราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็ทำให้มันออกมาดีที่สุด
อ่าพอแย้มเรื่องความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
ความพิเศษเหรอฮะ ก็ เฮ้ยมันจะบอกได้เหรอเนี่ยความพิเศษเหรอ
นิดนึงนิดนึง
ความพิเศษก็ก็จริงๆพอเราเป็นอ่าเป็นเป็นศิลปินเป็นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเราก็คงพยายามจะดึง element หลายๆอย่าง
อ่า
ในในตัวตนของเรามามาอยู่ในในแฟนมีตครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วจริงๆแล้วเราเราออกไปอ่าเล่าเรื่องราวของตัวเราอะไรเงี้ยตัวตนของเราเป็นยังไงในมุมไหนที่เราที่เราเป็นอยู่เราก็คงจะดึงหลายๆ element นั้นมาบวกกับแล้วก็คงจะมี อ่า แขกรับเชิญมาแบบทำให้สีสันของของการทำแฟนมีตมันก็สนุกขึ้นทำอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนจะเข้ามาทำยังไงก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำให้มันพิเศษแล้วกันแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูดีกว่าครับผม
เรียกว่าเออ
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ให้สัก เจ็ดสิบแล้วกันเพราะว่ายังยังซ้อมยังซ้อมไม่จบครับยังซ้อมไม่ถึงครึ่งเลยครับผมใช่
อ่า เออ
เดือนนี้ก็คือมีแต่คิวซ้อมนะครับ ถ้าไม่เห็นหน้าก็คือซ้อมครับใช่
อันนี้ว่าฟินแน่
ก็คิดคิดว่า ฟินแน่ๆไหมก็หวังว่าหวังว่าหวังว่าจะชอบดีกว่า
ๆเออ
พี่เบลสุพลก็เต็มที่มากๆพี่เบลสุพลใช่
เออ
มีพี่เบลขึ้นเวทีด้วยป่ะ
ก็เนี่ยผมอ้อนอยู่ทุกวันเลยครับถ้าทุกคนแบบบอกเขาอยากให้เขาขึ้นเหมือนกันเนาะ ผมก็ไม่รู้ผมก็คุยเขาเฮ้ยผมทำให้เขาเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีอะไรเงี้ย ฮะเป็นแบบเพลงขายเพลงไปฟังกันเยอะๆนะ
พูดถึงเพลงแล้วเนาะ
ครับ
ขึ้นวันละล้านล้านวิวเลย
โอ้ยไม่ถึงหรอกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับก็ดีใจดีใจที่ มันมันกดดันมากครับหมายว่าเป็นเพลงแรกที่เราอ่าลงลงมาทำเองเยอะขนาดนี้ลงมา lead อ่างานศิลปินเยอะขนาดนี้บวกกับออกมาทำค่ายของตัวเองเปิดบริษัทดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็ บวกกับมันเป็นเพลงจั่วของของ อี พี ที่เรากำลังจะเล่าด้วยอะไรเงี้ยก็จริงๆมันมีความกดดันหลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยก็ดีใจดีใจที่ปล่อยมาแล้วคนแบบชอบคนแบบสนับสนุนแล้วก็แบบทำทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบพร้อมจะสู้ต่อพร้อมจะไปต่ออะไรเงี้ยครับ
อืมโอเคนะขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ะ
บัตร live stream ยังซื้อได้อยู่นะครับ ทาง Ticket Melon นะครับพี่เบลเขาย้ำตลอดเลยครับผมอย่าลืมฝากให้ด้วยครับ
เออ